เอาเลยครับทุกคนครับวันนี้เนี่ยเก้าสิบเก้าคืนในป่าก็อัปเดตแล้วนะครับ มีคลาสใหม่มาสองคลาสนะครับคลาสแรก Brute นะครับคลาสนี้เนี่ยเราจะเกิดมาพร้อมโล่นะครับซึ่งโล่เนี่ยจะทำให้เราได้รับ damage น้อยลงด้วย และก็ยังยั่วยุศัตรูได้ด้วยนะครับหมายความว่าไงไม่รู้นะ ทำให้มันมาโจมตีเราอย่างนี้เหรออันนี้ไม่รู้นะครับแต่ต้องไปลองเล่นดู แล้วก็ถ้าอัพเป็นเลเวลสามนะครับโล่ของเราเนี่ยจะกลายเป็นโล่ obsidian ครับ ซึ่งสามารถที่จะชาร์จแล้วก็สร้างคลื่นกระแทกได้ด้วยเดี๋ยวเราต้องลองดูว่าเป็นยังไงนะวันนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมจะไปกับคลาส Brute นะ จัดมา และไปกับเลเวลหนึ่งเนี่ยมันไม่พอนะทุกคนผมขอไปกับเลเวลสามเลยเลยกัน <laughs> เราต้องแบบว่าโล่เนี่ยเป็นโล่ obsidian เลยด้วย ใครจะอดใจไหวทุกคนครับ เรียบร้อย โล่ obsidian มาครับเราจะไปกัน สี่ห้า คนนะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้วยทุกคนว่าจะมีสิ่งก่อสร้างอะไรใหม่ๆมาหรือเปล่านะครับ เข้ามาแล้วนะครับ พร้อมกับโล่ obsidian อย่างเท่อย่างเท่ โอ้ผมบอกเลยว่าโล่ obsidian นี่มองไม่เห็นเลยนะครับมองไม่เห็นหน้าผมเลยทีเดียวเชียวอุ้ยสร้างคลื่นกระแทก ผมขอลองโจมตีกระต่ายด้วยคลื่นกระแทกนะ แค่แค่แค่นี้เหรอ แค่แค่นี้เหรอโอ้ เดี๋ยวนะขอขอใหม่ได้ไหมขอใหม่ ฮันแน่ เฮ้ยแล้วมันกระแทกยังไงหรือต้องวิ่งชน โอเคผมอาจจะใช้ผิดวิธีเราอาจจะต้องใช้กับพวกลัทธิหรือเปล่าน่าจะใช่นะไอที่กดแล้วมีเสียงออกมาเมื่อกี้นี่อาจจะเป็นแบบว่า skill ที่ยั่วยุลัทธินะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่คือผมจะรับ damage น้อยลงใช่ปะเดี๋ยวเราลองไปโดนตีดูครับว่าจะรับ damage น้อยลงหรือเปล่า ไหนมา เฮ้ย เอ้ย ไอ้ก็เท่าเดิมหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวนะตอนที่ผมกด skill อ่ะมันไม่ได้ยั่วยุเข้ามานะเว้ย มันแบบ มันไล่ออกไปเว้ย เฮ้ยมันเป็น skill ไล่นะครับ โอ้ดูไล่ได้ โอ้โหทุกคนที่เขาบอกว่าชาร์จเพื่อสร้างคลื่นกระแทกเนี่ยมันไม่ใช่เรากดชาร์จนะแต่มันเป็นการที่เราต้องโดนโจมตีเรื่อยๆครับจนชาร์จมันเต็มและคลื่นกระแทกเนี่ยจะถูกใช้งานออกมาเองครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมฟาร์มก่อนทุกคนครับเราต้องมีอาวุธติดตัวกันหน่อยนะครับตอนนี้เพราะว่าโล่เนี่ยใช้โจมตีไม่ได้ครับ เฮ้ยไล่กวางได้ด้วยเหรอเอ้ยเอ้ยดีเมื่อกี้เหมือนกวางมันวิ่งไปทางนี้นะจะตรงไปนู่นแต่ผมกดมาเลยวิ่งไปนี่ แต่คือมันเป็นกวางวันแรกนะมันไม่ได้ไล่เราอยู่แล้วนะมันวิ่งหนีครับเมื่อกี้ ทุกคนตอนนี้ผมอยากลองคลื่นกระแทกมากเลยนะครับผมอยากลองมาก shockwave แต่ว่าชาร์จมันยังไม่เต็มสักทีนะ และตอนนี้นะครับเพิ่งวันที่สามเองทุกคนกดเข้ามาห้าคนนะตอนนี้เหลือสองคนแล้วนะครับโอเคถ้าเล่นกันสองคนทั้งๆที่เล่นโหมดห้าคนเนี่ยมันจะยากนะครับผมไปเล่นคนเดียวดีกว่า ทีนี้ต้องมาเก็บชาร์จโล่ใหม่เลยทุกคนครับแต่ว่าก็นั่นแหละมันดีกว่าเว้ยเพราะว่าอันนี้เรากดไปห้าคนนึกว่าเขาจะไม่ออกไงครับสรุปเขาออกเราอยู่ต่อเราก็เล่นยากนะแต่ก็เหลือผมคนเดียวจบทีนี้ เมื่อกี้ผมลองไปอ่านมาอีกรอบหนึ่งทุกคนว่า skill ของคลาสนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็ได้ข้อสรุปว่าเราต้องอย่างนี้ก่อน อย่างนี้นะครับเราต้องกดไล่มันก่อนนะครับ แบบนี้แล้วพอมันมันไล่ไปมันถอยไปนะมันจะตีเราเบาลงครับก็แปลว่าเราเดินเข้าไปปุ๊บเรา แตนแตนเลยแล้วเราก็ค่อยสู้กับมันนี่อันนี้คือแผนครับสำหรับการเล่นคลาสนี้เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ผลหรือเปล่าสิ่งที่ผมคิด <laughs> เมื่อกี้จะเผลอยิงกระต่ายครับลืมไปว่าเราไม่มีอาวุธนะผมหยิบโล่มาจะยิงกระต่ายเมื่อกี้งงเลย เราเติมไฟครับ และก็สร้างแผนที่เลย และก็ออกฟาร์มมันต่อเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบสู้กับหมาป่าเลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไป แล้วก็แตนแตนใส่มันจากนั้นผมก็จะลองตีมันแล้วมาดูว่ามันจะตีผมเบาหรือแรงนะครับ เฮ้ย มันมัน <laughs> มันก็ตีเราเบาลงแต่ว่าเป็นการเบาลงที่แบบนิดเดียวอะน้อยมากอะนะและประเด็นก็คือชาร์จโล่เนี่ยไม่เพิ่มนะถ้าไม่ถือโล่นะครับแปลว่าเราจะโจมตีไม่ได้เลยนะ เราต้องยืนให้มันโจมตีเราอย่างเดียวเลยนะครับชาร์จโล่ถึงจะเพิ่ม ต้องเลือกอะระหว่างจะชาร์จโล่หรือจะตีหมาจะชาร์จโล่หรือจะตีลัทธิต้องเลือกเลย ทุกคนครับแต่ผมกำลังคิดว่าโล่นี้เนี่ยมันดูยังไม่ค่อยเก่งใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดเราได้เสื้อเกราะมาใส่อะเออนะครับถ้าเกิดเราได้เสื้อเกราะมาใส่เราก็จะรับ damage ได้มากขึ้น และถ้าเกิดเรา combo กับยาแม่มดแล้วก็เราโดนตีแล้วเราก็ heal แล้วเราก็รับ damage ต่ออาจจะอาจจะอาจจะสนุกนะ <laughs> ต้องลองนะแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับตอนนี้เราไม่มียาแม่มดมา เฮ้ยทุกคนผมเจอกลุ่มลัทธิว่ะ ลองนะผมจะลองเดินเข้าไปกลางวงนะครับแล้วก็ใช้โล่นี้ไล่มันไปนะ มา ไล่เลยโอ้ไล่ได้แค่ตัวใกล้ๆด้วยนะ ตัวไกลๆไม่สามารถครับ ต้องอยู่ใกล้ใกล้มากๆเฮ้ย หุย โอ้ ทุกคนเห็นอะไรป่ะเมื่อกี้ ดูได้ โล่รับลูกธนูได้ครับ เอาเยี่ยมดีแบบนี้ โหผมบอกเลยผมบอกเลยทุกคนผมบอกเลย ข้อดีของโล่นี้นะครับเขาออกแบบมาให้เรารับ damage โดยเฉพาะเลยนะครับ จะเรียกว่ารับ damage ก็ไม่ถูก เขาออกแบบมาให้เราแบบไม่ได้รับบาดเจ็บอะเนี่ยดูดูดูไล่ไป คือเน้นไล่นะ พอเน้นไล่ปุ๊บเราหนี เราหนี หรือเราจะยืนแทงเลย อย่างนี้ เราสามารถรับ damage อุ้ยอุ้ยตีไม่เข้า เฮ้ยทุกคนตีไม่เข้า โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหโล่นี้เขาไม่ได้ใช้สู้กับสัตว์ครับ ผมบอกเลย โล่นี้เนี่ยใช้สู้กับลัทธิโดยเฉพาะเลยนะครับ ลัทธิตีแทบไม่เข้าเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือตัวที่ยิงเนี่ย มันยิงไม่ได้เลยทุกคนมันติดโล่ อันนี้นี่มันแบบโคตรโหดเลยนะเว้ยสำหรับการสู้กับลัทธิได้ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังพูดไม่จบก็คือ มันใช้รับ damage แบบว่าไม่เจ็บอะ่ะ คือลัทธิเข้ามาใกล้ เรากด ลัทธิก็ไปไกล เราก็หนี เราไม่ต้องเจ็บเห็นปะเราไม่ต้องรับ damage โคตรดีครับทุกคน อุกาบาตมาด้วยวะเอ้ยอย่างนี้ก็เหมาะเจาะที่ผมจะเอาอุกาบาตไป craft เป็นเสื้อเสื้ออุกาบาตเสื้ออะไรวะ เสื้อ obsidian ใช่ไหมถ้าเกิดผม craft เป็นเสื้อ obsidian ได้ ผมก็จะมีทั้งเสื้อ obsidian และโล่ obsidian เสื้อ obsidian ก็จะทำให้ผมเนี่ยโดน damage เยอะๆก็จะชาร์จ ชาร์จดาวตกอีก มีดาวตกมาโจมตี โอ้โห โคตรดี โคตรดี เฮ้ยแต่ว่าเราโฟกัสที่โล่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปลุยกับลัทธิพวกเมื่อกี้ดูอีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะ ดูนะ ตัวตีใกล้ครับ ตีไม่เข้าทุกคน โอ้ยมันตีเข้ามันตีเข้า ทุกคนดูเลือดดูเลือดด้านบน ดูเลือดด้านบนเห็นปะมันลดน้อยครับ อู้ โอ้โหโถเอ้ยโถเอ้ยทุกคน เห็น skill ป่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้ชาร์จเต็มเห็น skill ป่ะ skill เดียวกับดาวตกเลยนะครับ skill เดียวกับเสื้อดาวตกเลยโอ้โหทุกคน อันนี้มันง่ายเกินว่ะ ใช้ skill เดียวกับดาวตกเลยคือแบบไม่ต้องไม่ต้องสร้าง skill ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เหมือนแบบว่าผู้พัฒนาขี้เกียจหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ ก็ลุ้นตั้งนานว่าเอ้ยอะไรคลื่นกระแทก shockwave มันจะเป็นยังไงวะ อยากรู้นะครับมันจะเป็นยังไงเอ่ยเป็นคลื่นดาวตกอะเหมือนกันนะ โอเค แต่ว่าก็ต้องชื่นชมสิ่งที่ดีของโล่อันนี้ อันเนี้ยเนี่ยผมยืนอย่างเงี้ยเลย อันเนี้ยไม่เข้าอ่ะ ไอ้ยิงกันไปเลย ยิงกันไปเลยไม่เข้าอ่ะนะ โล่นี้โหดจริง เนี่ยยืนข้างหลัง โอ้ยข้างหลังเจ็บข้างหลังเจ็บ ข้างหน้าไม่เจ็บ ไปไปไปกลับไปป้องกันแคมป์ก่อนตอนนี้ ทุกคนนี่ผมจะให้ดูว่าโล่นี้มันมีไว้ทำอะไร อย่างที่บอกครับไม่ได้มีไว้สู้ ลัทธิมาโอ้ลัทธิมาไล่ไปไล่ไปไล่ไป เดี๋ยวนี้ไล่ไปนะเฮ้ยมาทำไมมาทำไมตามมาทำไมไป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 แบบนี้แล้วเราก็หนีหนีไป นี่ ความสามารถโหดๆของโล่นี้นะครับ ไม่เน้นสู้อะ ผมว่าคลาสนี้น่าจะเหมาะเล่นกับเพื่อนนะ แบบว่าไปบุกด้วยกันสองคนเลยแบบนี้นะครับ เจอศัตรูก็ แตนแตนไป มันก็จะหนี ก็ให้เพื่อนเราเนี่ยโจมตีนะครับ เราเหมาะกับไล่ศัตรูเท่านั้นเลย มันไม่มีใครจะใกล้ชิดกับลัทธิได้เท่าผมแล้วนะครับ อันนี้ที่เจ็บนี่ไม่ได้โดนยิงนะ หิวครับ หิว เรียบร้อย มีแค่นี้แหละนะ ในคลาสนี้นะครับ ก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ ทุกคนคิดว่าคลาสนี้เนี่ยเหมาะกับการทำอะไร ลองคอมเมนต์มาได้นะ เผื่อว่าผมจะพลาดอะไรไปนะครับ คลิปนี้ บ๊ายบายครับ